อัปเดตเสื้อยืดสีขาวสวยๆ ตัวละ 69 บาทนะคะ 3 ตัว 207 บาทส่งฟรี ปกติในการใช้ชีวิตของน้องเอ๋นะคะพี่ๆคะน้องเอ๋จะมีเสื้อขาวพื้นๆน่ะค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่ามันสามารถใส่กับกางเกงลายๆได้แบบทุกแบบใส่กับกางเกงอะไรก็สวยเลยนะ เน้นเลยนะว่าขาวพื้นๆสวยมากจริงๆ ตัวที่ 1 อก 48 ว้าว สวยเรียบหรูมากผ้าใหม่มากค่ะ สนใจแคปภาพทักแชทได้เลยจ้า ไปต่อกันที่ตัวต่อไป อก 46 เป็นขาวพื้นกระเป๋าหน้านะคะ พี่ๆท่านไหนรับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลย ผ้าดี ดีดีมากๆเลย ขาวพื้นๆเนี่ยพี่ๆอย่างน้อย 10 ตัวติดตู้ไว้เวลาจะใช้มันจะได้หาไม่ยากเนาะแต่ว่าในคลิปนี้ก็จะมีทั้งขาวพื้นขาวลายนะคะ อก 40 ค่ะ สีขาวขอบดำแต่งสกรีนหน้าอุ้ยสวยมากเลยพี่ๆค่ะ งานตัวนี้ไม่ต้องเน้นเข้ารูปนะ คือเราจะใส่แบบเข้ารูปก็ได้ เราจะใส่เป็น oversize ก็ได้ คัดแต่ผ้าดีๆมาให้ค่ะ 3 ตัว 207 บาทวู้46 ตัวนี้น่าใส่สบายมากเลย ผ้านุ่มๆ ทิ้งๆ คอปัดๆ หน่อยนิดนึง ผ้าสวยผ้าใหม่มาก ต้องให้พี่ๆ ได้ลอง คืองานเสื้อขาวพื้นอ่ะมันเป็นงานที่แบบสารพัดประโยชน์จริง ๆ ค่ะ ใส่กับอะไรก็สวยพี่ๆอุ้ยตัวนี้อก 40 แม่เจ้า พี่ขาคนชอบแบบแนวแฟชั่นเนาะหน้าสั้นหลังยาว ด้านหลังมี detail ถ้าพี่ชอบแบบแนวแฟชั่นหน่อยพี่ไม่ควรพลาดตัวนี้เลย วันธรรมดาวันปกติการใช้ชีวิตของน้องเอ๋พี่ๆค่ะเห็นไหมกางเกงเสื้อแล้วเห็นไหมมันจะมีเสื้อไหนที่เข้าได้กับกางเกงทุกแบบ <laughs> มีแต่เสื้อขาวด้วยแหละอก 40 ตัวนี้สวยมากขอบน้ำเงิน ขอบน้ำเงินค่ะ แคปมาเลยนะคะ69 บาทคัดสวยๆ ใหม่ ๆ มาให้นะคะ3ตัว 207 บาทส่งฟรี ตัวนี้เป็นงาน free size เป็นขาวครีม ผ้าดี ดีผ้าใหม่ใหม่พี่ๆค่ะ น้องเอ๋อยากให้ลองจริง ๆ ต่อไป อก 46 ตัวนี้ค่ะ ว้าว แต่งแถบด้านข้างสวยมาก พี่ๆ สวยดูสะอาด แล้วราคาแบบนี้นะ ใส่เลอะทิ้งไปเลยจ้ะ แต่ถ้าใครซักเป็นเนาะจะรู้ว่าผ้าขาวซักยังไงใช่ไหมคะแช่น้ำยามันก็จะขาวสวยเหมือนใหม่ แต่ถ้าแบบว่าลูกๆหลานๆใส่ชอบเล่นเลอะเทอะเปื้อนพี่ไม่ต้องไปซื้อแพงพี่ซื้ออันนี้ อก 42 ลายสวยแต่งขอบคอขอบแขนดำสวยมาก พื้นผ้าสวย ผ้าสวยมากค่ะ ทุกคนค่ะสวยจริง ๆ จริงๆนะ คือตัวน้องเอ๋เนาะชอบเสื้อสีขาวเพราะว่ามันดูสะอาด ใส่ปั๊บปั๊บปั๊บมันเลอะ แล้วถ้าซื้อใหม่คือแพง ก็ไม่ค่อยจะกล้าซื้อสีขาวเพราะว่าซื้อให้ลูกด้วยลูก เล็กๆเนี่ยทั้งคู่เลยอ่ะอีกคนนึงยังเล็กอยู่อีกคนนึงโตเป็นสาวแต่นิสัยเขาก็ยังเด็กๆกินอะไรก็ยังเลอะเทอะเปื้อนทุกวันนี้กินเลอะเลยจ้ะลูกกินไปเลยเต็มที่อก 32 ตัวนี้ค่ะอ่ะใครมีลูกเล็กเนาะอยากใส่เข้าหุ่นเข้ารูปเนาะพี่ๆตัวนี้ขาวพื้นเนาะ 36 ค่ะ 36 มีเว้าหลังออกแนวแฟชั่นสวยมากเลยอ่ะ น่ารักมากดูดีมาก ดูดีมากๆเลย จริง ต่อไปอก 44 ค่ะ ว้าว พี่ๆค่ะ ดูความใหม่ของผ้าดูลวดลายซะก่อนโอ้โหใส่กับขาสั้นกางเกงขายงขายาวเดินห้างซื้อของ มันเป็นเสื้อที่แบบว่าใส่ไปได้ทุกสถานการณ์เนาะ44 คอกลมขาวพื้น รู้ไหมคะขาวพื้นนี่แหละจากตัวแพงตัวหรูตัวรวยตัวที่ดูสวยอยู่ใกล้ๆแล้วแบบ ผ้าเนื้อผ้าที่น้องเอ๋แบบเอามาให้กับพี่ๆเนี่ยนะ เป็นเนื้อผ้าที่แบบว่าพี่ขึ้นไปเดินดูบนห้างพี่จะรู้เลยว่านี่งานราคาหลักพันอก 42 ค่ะ ตัวนี้ค่ะก็จะเป็นแบบว่ามีแต่ง detail ที่อกเนาะที่แขนเนาะเป็นคอกลมผ้าสวย ผ้าไหม ไหมอ่ะทุกคนค่ะ ตัวนี้ค่ะ 36 เป็นแบบเหมือนเสื้อกีฬา เสื้อขาวกีฬาที่ใส่อยู่บ้านใส่ออกกำลังกายใส่ตีแบดได้นะคะ ใส่วงใส่วิ่งได้นะ เสื้อแบบนี้ผ้าสวยมากๆเลยค่ะพี่ๆต่อไปนะคะ ตัวนี้อก 44 ค่ะ ว้าว เป็นคอกลมนะคะพี่ๆค่ะ เป็นคอกลมแล้วก็นี่ดูดิ มีปงมีป้าย ผ้าดีมาก ผ้าดี ดีดีมากๆเลย ตัวนี้พี่เอาไปให้เฮียดีกว่า <laughs> แยกไปกัน <laughs> ต่อไปคือ น้องเอ๋ก็จะซื้อเสื้อผ้าบ่อย เป็นคนที่ซื้อเสื้อผ้าบ่อยมากนะคะ ทั้งของตัวเองแล้วก็ของลูกนะคะ ทีเนี้ยพี่ๆลองมานั่งคำนวณดูอ่ะมันหมดเยอะมากหลายหมื่นต่อเดือน แล้วซื้อทุกเดือนนะคะ <laughs> ซื้อทุกเดือนค่ะ อันนี้อก 50 ค่ะพี่ๆค่ะใครจะใส่เป็น oversize พี่ดูความสวยความใหม่ของผ้าผ้าอย่างดีดู detail ดิ หูย เก็บไว้อีกตัวนึง <laughs> แย่งลูกค้าต่อหน้าต่อตา38 38ค่ะตัวนี้พี่ๆค่ะ งานสวยอ่ะ งานสวยผ้าดีอ่ะเนี่ยขาวพื้นอย่างเงี้ย อย่างที่น้องเอ๋ใส่เนี่ยพี่ๆตัวลายก็สวยตัวพื้นก็สวย พี่จะเอาไปใส่กับกางเกงลายไปใส่กับอะไรก็ดูดีเนาะอก 46 ค่ะ อก 46 นะคะ สวยมากเลยสกรีนลายน้ำเงินนะ ผ้าไหมใหม่ผ้าดีมากพี่ๆค่ะ ลองสักทีนึงแล้วติดใจ เสื้อขาวอ่ะไม่ต้องกลัวใส่แล้วมันจะเลอะเทอะเปื้อนพี่ซื้อราคานี้จากน้องเอ๋ไปเนาะเลอะก็ช่างมันเดี๋ยวซื้อใหม่อก 38โอ้สวยมากพี่ๆค่ะดูดิ ดูดิ เขามีแต่งแบบอ c เซสซอรี่ตรงนี้เบาๆเก๋มากเลยค่ะ ผ้าดีมากเลยนะคะ ตัวนี้ยืดได้นะ 38 40 42 ต่อไปค่ะ ตัวนี้อก 40 ค่ะ เรียบหรูดูดี ดูดี มีงานปักที่หน้าอกด้วยค่ะ <laughs> ด้านหลังด้วยนะคะ สวยทุกตัวพี่ๆค่ะ คนเล่นเสื้อจะรู้ว่าผ้าแบบไหนราคาเท่าไหร่ พี่เดินซื้อเสื้อบนห้าง พี่จะรู้เลยว่าผ้าแบบนี้เขาขายกันเท่าไหร่ แต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ย เป็นพัน เนื้อผ้าหลักราคาหลักพันอะมีมาเยอะมากเลยนะ อก 42 ค่ะตัวนี้ อก 42 เป็นคอวีเป็นผ้าแบบพิวๆทิ้งๆ พูดถึงเนาะ การไปเที่ยวชายทะเล การใส่เสื้อผ้าแบบเบาสบาย หรืออากาศบ้านเรามันเหมาะอยู่แล้ว ใส่ในชีวิตประจำวันใส่เล่นใส่อะไรก็ว่ากันไป 40 สวยจัง สวยจัง ลายน้องหมา สวยมาก สวยมากอะจะเก็บไว้เองอีกดีไหมเนี่ย <laughs> เอาละพี่ๆชอบตัวไหนก็มาทักมาเหอะ 42 42 ตัวนี้ค่อนข้างแฟร์ แฟชั่น เรียบนะ แต่มี detail ใส่ยังไงก็สวยนะคะ เสื้อพวกนี้พี่ๆเอาไป mix and match ได้แบบง่ายสบายกับกางเกงอะไรก็ได้กับโปรงอะไรก็ได้ standby อย่างน้อย 10 ตัวต้องมีติดตู้ ตัวนี้อก 36 ค่ะ 36 38 40 42 ใส่ได้เนาะ เพราะเป็นผ้ายืดเนาะ พี่ๆนะ เอาไป standby ไว้ เพราะว่าเวลาเรามีแค่ถ้าเมื่อก่อนหนูมีตัวเดียวไง เพราะว่าเมื่อก่อนซื้อแพงไง มีไม่กี่ตัวอ่ะตัวสองตัวอย่างเงี้ย แล้วทีเนี้ยพอจะใส่แล้วมันหายากเพราะเสื้อผ้ามันเต็มตู้ แต่ตอนนี้คือล็อกเสื้อขาวก็จะอยู่อีกล็อกนึงเลย แล้วเราสามารถใส่แบบเสื้อขาวสวยๆได้ตลอดอ่ะ44 ค่ะ 44 ว้าว เฮ้ย ลายสกรีนสีแจ่มแจ่มอ่ะ ดูดิ สวยอ่ะ ต่อไปจากอก 48 อก 48 ตัวนี้จะเป็นขาวพื้นนะคะพี่ๆ ผ้าดีดีอ่ะ ดีมากเลยอ่ะ จริงๆ ผ้าคือดีสุดๆเลยค่ะ มันไม่เหมือน 69 บาทนะพี่ๆนะ อก 38 คือถ้าพี่ๆจะสั่งซื้ออ่ะ พี่ๆทักมาเลยว่าพี่อยากได้แบบ 40 บวกนะ 30 บวกนะ แบบเข้ารูปหน่อย พี่แจ้งมาเลยค่ะ เดี๋ยวหนูถ่ายรูปให้เลือกนะ หรือจะเลือกตัวที่น้องเอ๋รีวิวก็ได้ เรายังมีสต็อกอีกเห็นไหมคะ เรายังมีสต็อกให้ดูอาเซียหยิบสต็อกมาซิ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ย เห็นไหมคะ พี่จะเอาไซส์ไหน พี่บอก เนี่ยค่ะ แบบแฟชั่นแบบ crop ก็มี เนี่ยแบบเซ็กซี่ก็มี เห็นไหม อยากได้ไซส์ไหนแบบให้แจ้งกับน้องทีมงานเลยว่าพี่อยากได้แบบเข้ารูป พี่อยากได้แบบ oversize พี่อยากได้ใส่แบบสบาย พี่อยากได้ไซส์3 42 44 อะไรอย่างเงี้ย พี่แจ้งมาเลยเดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้เลือกนะ ตัวนี้ค่ะ 44 สวยมาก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  40 พื้น สวยมากผ้าแบบนะ สีพื้นน้องเอ๋มีเยอะ แต่ควรมีพี่ๆขางานสีพื้นงานที่ใส่แล้วสวยมากจริง 36 ค่ะ พื้นแขนตุ๊กตา ยืดได้อีกค่ะ 36 38 สบายเลย โอ้ยตรงสายเดี่ยวเขาก็มีเพชรเนาะมันไม่เหมือน 69 หรอกพี่ๆคุ้ม เล่นงานคุ้มมาหาน้องเอ๋นะ 46 ค่ะ น้องกวางน่ารักมากเลย เสื้อยืดขาว เป็นเสื้อยืดที่เราใส่ได้ทั้งปี งานเสื้อยืดเป็นงานที่ได้รับความนิยมมาก 38 ค่ะ บางตัวเขาประมูลกันหลายพันนะคะ เป็นงานคลาสสิก เป็นงานอมตะ บางตัวเขาประมูลกันเป็นหมื่น เป็นแสน และน้องเอ๋เคยเห็นเขาประมูลกันถึงหลักล้านก็มีค่ะ ต่อไป 42 ค่ะ ตัวนี้ 42 นะคะ สวยงามมากเลย เรียบๆหรูๆแต่เนื้อผ้าดี อยากได้ขาวเรียบๆค่ะ อกสัก 40 บวกอะไรอย่างเงี้ย เอากี่ตัวกี่ตัวว่ามา อก 40 ค่ะ ว้าว พี่ๆค่ะเรียบหรูมาก สกรีนแต่งขอบเนาะ สวยผ้าใหม่ผ้าสวยดูสิ ลูกเล่นเขาอะเห็นไหมสวยทุกตัวเลยนะคะ อก 40 ค่ะตัวนี้ผ้านุ่มเด้งมากเลยเป็นคอกลม อันนี้พี่ๆจะเอาไปใส่กับเสื้อยีนเสื้ออะไรใส่สวยหมดนะ หรือจะใส่ขาวทั้งชุด ใส่ขาวทั้งชุดกับกางเกงสีขาวสบายๆ ดูสวยดูรวยดูแพงดูสะอาดค่ะ 38 ค่ะ ใส่เลอะเทอะเปื้อนยังไงเนื้อผ้าดีๆ พี่ก็ไม่ต้องเสียดายหรอกพี่มาซื้อใหม่เนาะสีขาวใครก็บอกว่าดูแลรักษายากเลอะง่าย ช่างมันค่ะ ให้รู้ว่าคือแต่คนใส่เสื้อขาวอะมิกกี้เมาส์ตัวนี้คือดูสวยมากเลยอะ คลาสสิกมากเลยอะ คือสกรีนเขาแน่นมากเลยนะ อันนี้คือเป็นลายเขานะ เอ๊ะ หรือจะเก็บไว้ให้ลูกใส่ดี <laughs> อก 40 ค่ะ 40 ตัวนี้นะพี่ๆนะ อยากได้ขาวพื้นๆนะ พี่ๆอยากได้ขาวพื้นๆไซส์ประมาณเท่าไหร่ก็แจ้งได้ เพราะว่าตัวพื้นน่ะจริง ๆ คือตัวที่สวยตัวลายก็คือตัวที่สวยสวยหมดนะคะ 40 ค่ะตัวนี้ ยังไงก็สวยอ่ะพี่ๆไม่รู้จะโอ้โหอธิบายยังไงพี่ๆก็ดูตามเนื้อผ้าได้เลยนะว่ามันสวยขนาดไหน เนื้อผ้าคือดีขนาดไหนพี่ๆดูเอา 40 ค่ะ ว้าว เป็นคอวีคอวี เห็นไหมเนี่ยนะ ใส่กับกางเกง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กางเกงผ้าไหมผ้าไทย กางเกงพื้นบ้าน กางเกงยีน กางเกงขาสั้น สวยหมดนะคะ ใส่กางเกงพิ้วๆหรือกระโปรงพิ้วๆเดินเล่นชายทะเลนั่งถ่ายรูปทานข้าว เสื้อขาวคือเป็นเสื้อที่ดาราเขาใส่กันบ่อยจริงๆ อก 48 ค่ะ อุ๊ยเขาแต่งขอบเนี่ย พี่ๆดูดิ เนี่ยเขาแต่งขอบมาถึงด้านหลังเลยดูดิ แคปภาพมาค่ะ แคปมาเลย 44 ตัวนี้สวยมากอะ ตัวนี้คือแพงมากนะสโนไวท์เนี่ย เก็บอีกไหมเนี่ย เก็บก่อน <laughs> 38 พี่ๆค่ะ สวยจริง สวยทุกตัวไม่ต้องห่วง สวยทุกตัวค่ะ จัดมาให้ดีๆ สวยๆ ทั้งนั้นเลยนะคะทำให้กับพี่ๆ แบบพิถีพิถันนะ ตัวผ้าเรียบผ้าเรียบผ้าลายสวยหมดนะคะ44 ค่ะ 44 ขาวเรียบแล้วแต่งขอบ น้ำตาลทองนะคะ เป็นแบบโปโลแนวแบบโปโลเท่ๆ สวยๆ เลย 42ค่ะตัวนี้พี่ๆตัวนี้เล่นเพชรทั้งตัวเลย เป็นเพชรอะ ดูดิ เห็นไหมเป็นเพชรอะใส่แล้วสวยมากเลยนะแบบคือมันจะมีความวิบวับวิบวับแต่ตัวเนื้อผ้าคือขาวสวยสะอาดมาก ต่อไปค่ะ40นะคะตัวนี้ก็คือลายผ้าเขาก็เป็นขาวด้วยนะ เห็นไหม อย่างสวยเลยพี่ๆดูดิแคปเพอะแคปมานะคะอยากให้ลองพี่ลองแล้วพี่ๆจะติดใจเลยงานดีมากเลยอ่ะ40ค่ะตัวนี้ ปักลงปักเลื่อมสีสลับโอ้โหสวยเวอร์อก40ค่ะตัวนี้ค่ะ มาเรามาดูกันเรื่อยๆรัวๆ38ค่ะพี่38ผ้าดีดีพี่เคยเห็นเสื้อยืดตัวหลายพันไหม ตัวละ1,200 1,300 1,000กว่าบาทอะตัวพันกว่าบาทตัว 7-8 พันอะผ้าแบบนี้ การันตีเลยผ้าแบบนี้ ตัวละ 7-8 พันงานบงงานแบรนด์ใช้ผ้าแบบนี้เนี่ยที่ผ้าที่น้องเอ๋ได้มาพี่ผ้าคือดีมาก38ตัวนี้ คือพี่ต้องลองค่ะตัวละ69 บาทถ้าพี่ได้ลองแล้วพี่จะรู้ว่า น้องเอ๋พูดความจริง น้องเอ๋ยังแบบว่าคุ้มอ่ะพี่ๆคนจากคนที่ซื้อเสื้อผ้าแบบว่า หมดเงินเยอะต่อเดือนเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปหมดเยอะนะคะแล้วก็คุ้มใส่ได้แบบเปลี่ยนได้ตลอดด้วย34ค่ะ34ตัวนี้เข้ารูปค่ะเข้ารูปสวยมากนะคะอยากได้เข้ารูปก็ เอามาแคปมา42ค่ะ42โอ้โหลูกเล่นเขาสวยมากเลยอ่ะพี่ๆดูดิ ดูดิมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยนะพี่ๆนะ38น้องเอ๋น่ะก็จะคอยอัปเดตให้กับพี่ๆนะคะคือน้องเอ๋จะต้องไลฟ์สดกระเป๋าด้วยนะคะแล้วก็ ทำคลิปกระเป๋าหลายอย่างนะพี่ๆนะแล้วมีร้านอาหารอีกนะคะทีเนี้ยน้องเอ๋ก็จะมีน้องทีมงานมาคอยอัปเดตเสื้อให้นะคะน้องจีนน้องเอนะพี่ๆนะฝากน้องๆทีมงานด้วยน้องๆตั้งใจบริการมากนะคะ40ค่ะสวยน่ารักมากเลยพี่ๆดูดิเห็นไหม กางเกงลายแค่ไหนก็เอาอยู่แค่เสื้อขาวคือจบจริงนะคะ46สวยมากวิบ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 ดูดิ เสื้อที่ใส่สวยใส่อยู่บ้านนะคะใส่อยู่บ้านใส่เดินห้าง คือเสื้อยืดใส่เมื่อไหร่ก็สวยคุณผู้หญิงก็ใส่สวยคุณผู้ชายก็ใส่สวยนะ36ค่ะตัวนี้เป็นครีมพื้นเป็นครีมเลยนะพี่ๆนะอ่ะเนี่ย36เรียบหรูดูดีเสื้อยืดกางเกงยีนขาสั้นขายาวกางเกงผ้าป้ายกางเกงลายไทยกางเกงผ้าพื้นเมืองได้หมดเนี่ยชีวิตประจำวันน้องเอ๋ง่ายๆอย่างนี้เลยนะคะ36แต่ถ้าไม่บอกอ่ะไม่มีใครรู้เลยนะว่าเสื้อตัวนี้คือ69 บาทสวยมากค่ะแต่งดีเทลข้างหน้า เลิศไป ต่อไปค่ะ42 42ค่ะพี่โอ้โหผ้าสวยสวยแล้วสกรีนสีชมพูแล้วพี่ดูข้างหลังค่ะอันนี้คือยังไม่ได้รีดนะเนี่ยดูดิถ้ารีดแล้วจะสวยขนาดไหนแต่ผ้าคือดีมากถ้าพี่ๆได้ผ้าไปพี่ๆมันไม่เหมือนเสื้อยืดมือหนึ่งตัวละ299 399นะพวกเนี้ยผ้าแบบเนี้ยระดับงานตัว 700-800ทั้งนั้นเลยนะ ระดับงานเนื้อผ้าแบบขึ้นห้างคือ 700-800ทั้งนั้นเลย46ค่ะ ตัวนี้ 46 ไม่ใช่สวยธรรมดาโคตรสวยผ้าโคตรดีเลยพี่ๆขาอก 42 ผ้าร่อง 42 นี่ค่ะ สวยมากนะคะ คืออก 30 บวกอ่ะพี่ๆจะใส่แบบ เข้ารูปนะ พี่ก็เลือกแบบ 30 บวกนะ แต่ถ้าพี่จะใส่แบบหลวมหน่อยแบบของเอ๋เงี้ยน้องเอ๋เลือกใส่ 40 ต้นๆนะวันนี้ หรือพี่ๆจะใส่เป็น oversize ใส่นอนใส่ทงใส่เที่ยวเท่ๆ ก็เลือกเป็น oversize ราคาแบบนี้ควรมีทุกไซส์ควรมีทุกแบบค่ะ 36 แบบเรียบก็มีใช่ไหม แบบเข้ารูปก็มีแบบกลางแล้วก็แบบ oversize ก็มีแบบลายก็มี เพราะราคาแบบนี้พี่ๆเล่นงานแบบเล่นได้เลย เนี่ยตัวนี้เป็น free size ค่ะ เป็นแบบ oversize เนี่ยพี่ๆดูลายดิ พี่ดูดิ โอ้โห ผ้าคือแบบ ขอโทษนะคะโคตรดีจริงๆ 36 ค่ะตัวนี้ 36 นะคะแต่ง detail ด้านข้างเป็นขยุ่มขยุ่มแบบนี้ พี่ๆทักมานะ พี่ๆแคปมานะ ลองหนูพูดได้คำเดียวว่าพี่ต้องลอง ถ้าเกิดของหนูไม่สวยพี่ก็ไม่ต้องซื้ออีก แต่หนูมั่นใจว่าพี่ซื้ออีกแน่นอนเพราะลูกค้าที่เคยซื้อหนูกลับมาซื้อซ้ำทั้งนั้นเลยขายดีมากนะคะอก 34ขายดีจนบางทีลูกค้าบอกอัปเดตเร็วๆหน่อยอัปเดตเร็วๆหน่อยเพราะว่างานหนูเป็นงานมือสองเนาะหนูก็ต้องซักแล้วก็รีดก็เตรียมท้าบ้างอะไรบ้างขออภัยพี่ๆเด้อแต่อัปเดตให้ตลอดจ้ะ42ค่ะตัวนี้ โอ้ยพี่ๆขา น้องกระทิง ปักเพชรโอ้โหสวยหรูมากผ้าดีผ้าโคตรดีค่ะไม่เหมือนผ้า199ยืดย้วยซักแล้วยืดย้วยไม่มี การันตีเลยว่าคัดมาให้กับพี่ๆมีแต่ผ้าดีๆทั้งนั้น44ค่ะ44ผ้าดีมากพี่ๆผ้าแบบ พี่จับผ้าหนูนะพี่ได้งานหนูไปพี่เอาผ้าหนูไปจับพี่เอาผ้าหนูไปเปรียบเทียบกับงานบนห้างนะคะตัวหนึ่งก็แบบอย่างน้อยๆต้องมีตัว700-800ตัวเป็นพันน่ะตัวนี้อก42พี่ดูความแฟชั่นพี่ดูสวยมากสวยมาก ขาวพื้นนี่น้อยอย่างน้อยๆเลยนะ10ตัว นะคะเลือกแบบเรียบๆไปไว้ใส่กับกางเกงเนาะขาวลายเล่นความสนุก ลายราคาแบบนี้พี่ต้องแบบสะสมทุกลายไปเลยอะจริงๆแบบลายแบบสีทุกสีเลยอะ42เนี่ยดูดิ ดูดิ ดูดิผ้าดูดิ โหผ้าอย่างดี ดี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 46ค่ะสวยมากสวยมากมีความแบบปนความสดใสความหวานเนาะน่ารักมากเลยค่ะน่ารักมากนะคะ ต่อไป40ค่ะ100% cotton เนี่ยแบรนด์ไหมแบรนด์ไหม แบรนด์ไหมตัวนี้น่าจะประมาณ1,000 กว่าบาทได้ก็บอกแล้วว่าเสื้อยืดผ้าดีๆอ่ะพี่ๆเหมือนจะเรียบๆแต่ขอโทษนะคะเป็นพันบางตัวงานแบรนด์อ่ะ 7-8 พันบางตัว 20,000 30,000นะที่ดาราใส่กันผ้าแบบนี้แหละ น้องเอ๋เอาผ้าดีๆมาให้กับพี่ๆนะพี่ๆผ้าแบบราคาแพงๆเลยนะคือใส่แล้วดูแพงเลย42ค่ะตัวนี้42เป็นผ้าที่ใส่แล้วดูแพงเป็นผ้าที่ใส่แล้ว พี่ๆถ้าเกิดว่าไม่ได้ติดว่าเลอะอะไรคือใส่ได้ยาวนะคะ ต่อไป 44 พวกเนี้ยถ้าไม่ได้สีตกนะพี่ๆยังไงก็ซักออกแต่ต้องใจเย็นหน่อยคนจะเล่นผ้าขาวเนาะถ้าผ้าเลอะก็แช่ไฮเตอร์นั่นแหละแช่ข้ามคืนไปเลย2คืน3คืนแล้วค่อยไปนั่งขยี้ง่ายนะคะให้เวลาช่วยเราไม่ต้องไปนั่งขยี้ทั้งวี่ทั้งวัน42ลายผ้าที่สวยมากทุกคน ดูลายอย่างเท่ผ้าดีอ่ะ ผ้าดีเสียดายเลยนะถ้าพี่ๆไม่เอาอ่ะ40 40แขนตุ๊กตา น่ารักน่ารักพี่ใส่กับยีนดูสวยเลยอ่ะ กระโปรงได้หมดจริง40ค่ะ40โอ้โห หนังสือตัวหนังสือแต่งโอ้โหเขาแต่งพี่ๆดูการแต่งแต่ละตัวผ้าสวยสะอาดมากอ่ะ มากมากอ่ะพี่ๆนี่42คอกลมพื้นเรียบ โคตรสวยผ้าโคตรดีค่ะงานพื้นเรียบจะเป็นงานที่ใส่ออกมาแล้วสวยและดูดีเอาล่ะน้องเอ๋จะปิดท้ายที่ตัวนี้พี่ๆขาอยากได้แบบไหนหรือชอบตัวไหนที่น้องเอ๋รีวิวอ่ะพี่ๆแคปมาเลยแต่ถ้าท่านไหนที่แบบว่าสั่งบ่อยๆแล้วอ่ะท่านไหนที่เขาสั่งบ่อยๆแล้วเขาก็จะแบบระบุมาเลยว่าพี่จะเอาไซส์นั้นนะพี่จะเอาไซส์นี้นะ ประมาณนี้นะแล้วเราก็จะถ่ายรูปให้เลือกก็เพื่อที่จะให้พี่ๆได้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มความเร็วให้กับพี่ๆแล้วก็สต็อกเรายังมีอยู่ ที่น้องเอ๋โชว์เนี่ยพี่ๆเนี่ยที่น้องเอ๋โชว์เนี่ย ลากมาค่ะ ที่น้องเอ๋โชว์เนี่ยเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการรีวิวนะมันเป็นแค่ส่วนหนึ่งในการรีวิวดูความสวยดิ ส่วนหนึ่งในการรีวิวนะคะตอนนี้เราก็เตรียมสต็อกไว้แล้ว ทักมาหลังบ้านเอาขาวพื้นขาวลายไซส์เท่าไหร่แจ้งมาเลยขอบคุณที่รับชมคลิปน้องเอ๋ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ